คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel พี่หมีปั่น PG กันด้วยนะครับในวันนี้เรามาเล่นเกม Jurassic Kingdom กันนะในเว็บไซต์ i399 ในค่าย PG หรือเกมสล็อตไดโนเสาร์กันนะครับผม โอเคก็จะเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะในวันนี้ก็จะเป็นการซื้อ free spin นะครับผมเคยซื้อเกมนี้ไปก็ นานอยู่นะประมาณ เป็นเดือนได้อะประมาณเดือนสองเดือนได้ผมก็เลยว่ากลับมาเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับผมกับเกมนี้นะ มาดูพร้อมกันนะผมว่าเกมนี้จะแตกหนักให้ผมหรือเปล่านะครับ ไป8ครั้งผมจะไปครับ มา เอ้ยมาอยู่ครับผม โอเคอุ้ยตัวเคมาผมเปิดถือว่าประเดิมได้ดีครับตอนนี้ เอาว่ามาถึงก็เท่าไหร่ตอนอุ้ย260โอเคได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยแถมได้ปั่นฟรีเพิ่มบวกมาอีก2ครั้งด้วยครับผม โอเคมา ปั่นกันไปยาวๆครับงานนี้ ไม่เข้าต่อ โอเคช่างมันนะผมได้ไหมโอ้โหไม่ได้ มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยโอเคมาอยู่ครับ ไปโอ้ยได้บวกฟรี1ครั้งครับผมโอเคสวยงามอยู่ มา เอาวะบวกฟรีมาแล้วครับผม แต่มันไม่เข้าอ่ะเสียดายนะ มาผมครั้งที่6เอาว่ะ โอ้โหน้อยอ่ะ โอเค เฮ้ยอันนี้มาเยอะครับผมโอเค364อุ้ยผมไม่มีมาต่อครับผมอุ้ยแต่ได้ฟรีบวกเพิ่ม1ครั้งนะ โอเคดีอยู่ครับผมไป มาไหมเอ้ยได้อยู่โอเคสวยงามครับผมอุ้ย เสียดายแถว3ไม่มีนกโดโด้นะครับผมถ้ามีนกโดโด้นี่คือไปต่อได้ไงเนี่ย มาครับผมเอาว่าตัวคิวมา โอเคสุ่มได้โอ้โหสุ่มได้ไดโนเสาร์ครับผม โหเสียดายวะ มาขอหน่อยขอหน่อยเอ้ยโอ้โหทีเล็กซ์มาครับ อุ้ยตัวเคมาโอเคสวย มีไหมโอ้โหไม่มีครับผม อุ้ยแต่ว่าเป็นรางวัลก้อนโตอยู่ครับโอเคได้ป่ะอุ้ย996โอเคได้อยู่ครับผมตอนนี้ผมได้กำตอนนี้คือผมยังอยู่ในทุนอยู่นะคือยังขาดทุนอยู่อ่ะคือตอนนี้ผมขาดทุนไปอุ้ยขาดทุนไปแค่700นะครับผมมา โอเคอีกเท่าไหร่อีกประมาณ3ครั้งนะครับผมอีก3ครั้งพอมีลุ้นนะครับ มาโอ้โหไม่เข้าอันนี้แหละมึงต้องเข้าหน่อย มาไหมโอ้โหได้บวกฟรีเพิ่ม1ครั้งครับผม โอเคมาครั้งที่15ครับไป มาไหมโอ้โหไม่ได้ครั้งที่16ครั้งสุดท้าย มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยเคมาโอเคสวย มีปะอุ้ยนกโคโดมาโอเคเรียบร้อยครับผม คูณ18ไปครับงานนี้วันนี้ได้มา 4,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะตอนนี้คือผมได้กำไรมาถึง 1,000 บาทเลยนะผมก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับผมมาท้ายคลิปอย่างนี้หูเสียหวาดเสียวอยู่นะนึกว่าจะขาดทุนแล้วครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเราได้กำไรมาแล้วก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนอุ๊ย เอาว่ากำลังจะบอกจบคลิปครับผมดันได้ฟรีเพิ่มมาอีก1ครั้งนะครับมาครั้งท้าย โอเคไม่เข้าครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็ได้มาที่ 1,000 บาทนะครับผมกำไรในวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับท่านคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้าสวัสดีครับ